กรีดมันครับ ให้คันโตน่า คันโตน่าโยก ซัดเลยอย่างงี้ สวัสดีครับน้อนๆเราเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เราก็จะเอานักเตะที่เคยพาขึ้นแรงล้านกลับมาเล่นใหม่นะครับ ใช้แผน สี่ สาม สาม Attack นะครับตัวที่นำกลับมาเล่นใหม่ก็คือกรีดมันนะครับเจอกับแผน สี่ สาม สาม Holding นะครับโอ้มีคันโตน่าซาร่าแล้วก็ซอนนะครับแล้วก็มาลองดูนะครับว่าทีมที่เคยพาขึ้นแรงล้านจะดุเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม ให้ซาเนติ ซาเนติ โอ้โหจะส่งให้กรีดมันหน่อยอ่าอย่างดีเอ้า เนี่ยดุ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  ดุดันเหลือเกินอืม เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้รอครับส่งมาที่เอ้าโดนแย่งไปอีกแล้ว โอ้ยเบลลิงแฮมส่งมาที่ซอน ซอนต่อครับโอ้โหซานเนติทำอะไรวะ ซอนโยกดึงอ่ะ เล่นท่าเยอะ เขาครับ เขา เปิดมาให้เอ็มบัปเป้เลยอย่างนี้ไกล ทันเอาทันอยู่ฮะ เปิดดีครับคันโตน่าโอ้โห ชนเสา ฮาคิมิส่งมาที่ ซาร่า คันโตน่าเหรอโอ้โดนบันไดแย่งบอลอ่ะ โอ้ นิดหน่อยเองจาน กาดิโอ อืม กัตตูโซ โอ้โดนกัตตูโซหลอกครับ ซอนซอนโอ้ยซาเซฟไปได้ครับเจอลูกปั่นของซอนนะครับ โดนเปิดมุมนะครับผม เปิดมาให้เฟอร์ดินานด์มงทิ้งไป คันโตน่าส่งมาที่เขาอ่า ยิงไปยาวๆคันโตน่า ส่งมาให้คันโตน่าครับโอ้โหสวยๆ โอ้โห น่าจะยกหน่อย กูตัวมันออกมาเร็ว ได้เปิดมุมนะครับ เปิดมาที่คันโตน่าโอ้โหไม่ถึง วันไดโอ้โห น่าจะส่งไปทางซาเนติ เขาแย่งบอลมาได้ครับ มันต้องอย่างนั้น กลับมาที่ซาเนติ คาร์ลอส คาร์ลอสเปิดมาให้คันโตน่าอย่างนี้อื้อหือ เสาเสาสองครับ เสานี้ไม่ว่างเสาหน้าว่าง แจ๋ว
Well, just look at this. He's so alive to the situation.
เปิดมาสวยเกินครับคาร์ลอส
That's a neat headed goal in the end.
ลูกปั่นลูกปั่นของ คาร์ลอสโหดมากเลยนะครับ คีน ส่งมาให้เวอร์ลอน อ่าเวอร์ลอนมงมาให้คันโตน่าครับ กลับมาที่เขาครับเขาตอก เขา ยังไงยังไงดีปั่นเองโอ้โห สวยครับ ปีกขวาครับผม
And just what they deserve. Well, as you can see, this is absolutely brilliant. He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
อื มลูกปั่น
Brilliant from him.
อ่าหมดเวลาครึ่งแรกนะครับผม ไดมอนด์
Well, the managers will now deliver their half-time team talks. We're at the end of forty-five.
เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับทีมเก่าที่เคยเอาไปเล่นลงแรงล้านนะครับ
Will come on here.
วิชาส่งมาให้ซาร่า
Interesting to see how the
เฮอร์นันเดสส่งมาให้เมสซี่โอ้ยติดซาเนติครับส่งกลับหลังเลยอย่างนี้ ให้เฟอร์ดินานด์ชวัย โอ้โหชวัยเตะไปไหน
Danger averted by Schweinsteiger.
เปลี่ยนตัวครับ
Gvardiol. Roy Keane.
ซาร่าส่งมาที่ชวัยครับ
Quite find his
กรีดมันครับ ให้คันโตนา
Cantona.
คันโตนาโยกซัดเลยอย่างนี้โหกูตัวพุนแล้วสามศูนย์
They just can't keep him quiet. Well, just look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going.
อือหื อ
Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
ตาข่าย ตุง
They've decided that now is the time to go
เมสซี่ส่งมาให้กาตูโซ
Is this going to be a thrashing? Three
กลับมาที่กาตูโซอีกแล้วครับ คีนส่งติดเปเล่ฮะโมเอนเตสโมเอนเตสโอ้โหยก
An effective challenge.
ยกไม่ทันอ่าคาร์ลอสแย่งบอลมาได้ เปเล่กลับมาที่วอลลอน
Veron.
ให้เขา เขาตอก ตอกยังไงโหยโดนโดนบังไม่ได้ครับ
But the keeper has it now.
ไม่งั้นแล้วมีลูกที่สี่เฟอร์นันเดส
Bellingham.
ให้บิลลิงแฮม
Messi.
ริชาริสันโอ้เสร็จเสร็จเสร็จซาเนติ
Another perfect position to read it.
อุ้ยโหเกือบถึงแมวแมวแมว
Salah.
สลาส่งมาที่ใครวะดูไม่ทัน
Defending. Roy Keane.
โอ้โหโอ้โหซาร่ายังไงซาร่าอุ้ยยกยก
Good use of advantage by the
ซาร่าเปิดมาให้ริชาริสันโอ้โหล้ำหน้าครับผม
Ruled offside.
ไม่งั้นโอกาส
Well, his instinct should have told him he was offside there.
โดนทำประตูได้ นะครับลูกนี้
He has to be more alert in the box.
ริชาริสันยืนหน้าด้วยอ๋อไม่ใช่นี่ว่าเฟอร์ดินานด์
They will now make use of their substitutes bench.
ส่งมาที่เฟอร์ดินานด์ครับชวัยเปเล่มานี่โอ้โห เบลลิงแฮม ชาลิสันเสร็จครับ ชวายส่งมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ตอก โอ้โห ตอกฝากไว้ฮะ ฮาคิมิอีก อ่ะอย่างได้ฮะ คาร์ลอส โอ้ย ส่งไม่พ้น อือหือ ลูกประตูที่สี่คงไม่มีแล้วฮะ หมดเวลาพอดีนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม